จึงในกรุงและรุ่งเรืองเหมือนเมืองกวาดด้วยบุญญาบารมี กษัตริย์ผู้ทรงศีรษะ ราชทูลเถิดเชิดชูบูชิตภักดิ์เพราะมีสมัครและที่รวม รวมเพิ่มพูน ผิดใจลงตรงทิวแล้วก็ปิวประงาด และเอกราชของไทย ไม่เสื่อมสูญ เกียรติศักดิ์นักรบไทยครบมูลทั้งเธอทูลเอกราช ของชาติตน เวทวัดว่างารามและงารามเรื่องล้วนรุ่งเรืองเมืองสุข ทุกแห่งหน เพราะพุทธศาสนารับและก็นับถือยนสาธุชนคนดีมีมากมาย ตั้งในนามมีปลาและในนามมีก้าว บ้านเมืองเรา ตั้งในนามมีปลาและในนามมีก้าวปวงชนชาวไทยตวน สมควรเวิน โอเมืองทองเมืองธรรมและก็เกลือกำใจชมเชิดชายพรายพราว เจ้าเมืองไทย วันนี้ลุงแจ้งแสงสีแล้วก็เราวิรัต รัศมีจัดอารม ซองขึ้นแจ่มใส ซองแสงสีรัศมีระวีในกษัตริย์ไทยเหตุผล ด้วยพระนางชาววันนี้เอ้ยคนกลึกกลอง กษัตริย์ไทยเหตุผล พร้อมไปด้วยพระนางนี้แลเราได้คนกลึกกลอง อังคคามแห่งพระราชธานีที่พื้นแผ่นดินสุขุมร่มเย็น และบ้านเมืองนี้ กล้าเพิ่มคำพูดเต็มปากขึ้นได้ว่าเจริญและถาวรเพราะไม่มีคุกไม่มีตาราง บ้านเมือง นอกบ้านเมืองอังคคามถึงแม้ว่าถนน ปูด้วยยาง หรือลำธารน้ำ ไม่ได้คดเคี้ยวไปไหน หรือบ้าน ของข้าทาสราษฎรไม่ต้องเอาไม้มาทำเอาหินเอาทรายเอาปูนเอาเหล็ก มาก่อ เป็นตึกอยู่ แต่ยังมีคุกยังมีตารางแล้ว มันจะเจริญถาวรอย่างใด บ้านเมืองของเราถึงประชาชนชาว เมือง เอาไม้ปางมาทำเสาเรือนเอาไม้ไผ่มาปูฟาดเอาใบไม้ชนิดชนิดหนึ่งชนิดไหนมากั้นหลังคาหรือกั้นฝา หรือถนนหนทางสร้างยังไม่สำเร็จ และลำธารน้ำเรือจะผ่านไปมาก็ไม่สะดวกแต่เมื่อไม่มีคุกไม่มีตาราง กล้าเพิ่มคำพูดได้ทันทีว่าเจริญและถาวรเพราะบ้านเมือง อังคคามนี้นับตั้งแต่องค์ปฐมบรมจักรีวงศ์ที่ได้ทรงสถาปนาพระนครนี้ขึ้นเป็นนครหลวง กษัตริย์ทุกกษัตริย์ได้รับผลประโยชน์ต่อประเทศชาติจนสืบกษัตริย์องค์ปัจจุบัน ประชาชนชาวเมืองของเราที่มีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว บ้านเมืองของเราเน่ะ ประชาชนชาวเมือง เขาได้พูดว่า ซึ่งหากว่าพระนครอังคคาม ไม่ได้เป็นของเขาแต่เขาคนในชาติ อังคคามเท่านี้ก็พอจะเข้าใจกันได้ และเราที่เป็นกษัตริย์อยู่ ไม่ถือ ยศนามบรรดาศักดิ์ปกครองไพร่คว้าประชาชนอย่างกันเองและกษัตริย์รักประชาชนประหนึ่งลูก คอยไต่ถามความสุขทุกข์อยู่เสมอ จึงภายใต้เศวตฉัตร รับความวัฒนาถาวรและความสุขสมบูรณ์ และกษัตริย์ ที่ทรงพระนามว่าท้าวไพศาลีสมเด็จพระนางศรีจรูญ อยู่ในทศพิธราชธรรมคือธรรมะสิบอย่าง อันเป็นสมบัติประเสริฐของกษัตริย์ที่จะลืมหลงเสียไม่ได้ และธรรมะสิบอย่างนี้ต่อไป เราจะขอ มอบหมายให้กับพระราชโอรสของเราคือเจ้าฟ้าชายบุญเรือง ที่จะได้เป็นกษัตริย์แทนเราในเมื่อเวลาเราจะสวรรคต ถูกแล้วและเพคะ พระราชโอรสของเราเจ้าฟ้าชายบุญเรืองเนี่ยนับตั้งแต่ออกจากท้อง รูปโฉมโดมพันสวยสดงดงามหรือใหญ่โตขึ้นมาก็มีความเฉลียวฉลาดหรือตั้งอกตั้งใจที่จะศึกษาพาบ้านอาพาเมือง และเดี๋ยวนี้บุญเรืองไม่ได้อยู่ในพระนครอังคคาม เพราะพระอนุชาของสมเด็จพระสวมีเขาได้ทำ จิตใจชนะโลกได้ ก็ไปบำเพ็ญผลกุศล หาที่สงบสุข จึงลูกของเรานั้น ได้เดินทาง เพื่อไปเยี่ยมเยือนหน้าหลวง หน้าหลวงเขา หนึ่งเดือนเขาจะได้คืนกลับไปยังพระนคร อังคคามเมื่อบุญเรืองกลับมาพระนครอังคคามแล้ว เราจะได้จัดการสู่ขอผู้หญิงในเชื้อมวงศานุวงศ์ราชาภิเษก ให้กับพระโจรส แล้วจะมอบสิทธิกษัตริย์ ให้ บุญเรืองปกครองเชื่อแน่ว่าต่อไป เมื่อบุญเรืองได้ปกครองพระนคร อังคคาม แทนเราแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าลูกของเราจะบำเพ็ญผลประโยชน์ผล ประโยชน์ให้ได้รับ ส่วนรวม และต่อไป ด้วยบุญญาบารมี ที่บุญเรืองได้ปกครองไพร่คว้าประชาชนเหมือนอย่างพ่อปกครองอยู่ประชาชนไม่ได้รับความเดือดร้อน อย่างหนึ่งอย่างใด อาชีพของประชาชนชาวเมืองที่ชอบทำถูกด้วยกฎหมายทำนาทำไร่ทำสวนก็เรานั้นพยายามที่เพิ่มอาชีพของชาวนาชาวไร่ให้ดีขึ้น เพราะ การทำนานี้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ เชื่อแน่ว่าต่อไปพระราชโอรสของเราได้ปกครองพระนครนี้ จะเพิ่มอาชีพ ที่ถูกต้องตาม กฎหมายในบ้านเมืองอังคคามให้อาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ดีขึ้น และประชาชนชาวเมืองเมื่อไม่ได้รับความเดือดร้อนที่ได้พึ่งพาอาศัยบุญญาบารมีพระราชโอรส และประชาชนชาวเมืองจะได้สมญานามต่อท้ายว่าภัทรามหาราช คำว่าภัทรามหาราชนี้คือกษัตริย์ที่ประเสริฐเลิศแล้วที่ประชาชนชาวเมืองเทิดทูบูชายิ่งและสมเด็จพระนางถูกแล้วและเพคะ เมื่อวันใดพระโจรส มียศเป็นกษัตริย์ เมื่อวันใดพระโอรส มียศเป็นกษัตริย์ ปกครองสมบัติหรือเวียงวัง เมื่อเราได้มอบครั้งสิบสอง ประชาชนจะได้พึ่งบุญญาบารมี ที่ลูกเราปกครอง ดังโพทอง อาปกครองชาวประชา แล้วสองกษัตริย์หัวนับหัวเนกก็ประมาท กษัตริย์ชาติที่มียศ คอยโอรส จะข้อตั้งอังคคามนามพาราเรื่องข้างหน้าแล้วยังมี พร้อมจะแยกนิทาน นิทานมังยังมี นิทานมังยังมีอีนางยักษ์ คิดถึงผู้รัก จีบได้รับดับเกิน กูกลับมาเป็นแม่ไม้แล้วก็ไร้ท่าน อีนางมันเกิดยุคทุกทวี นึกจะแล้วพัวไม่ แต่มาถูกใจแล้วเลื่อล้น กลัวไม่ได้พ้นแล้วกลับมาเป็นแม่ไม้ไร้สามี โอว่าพวกกูตายแล้วเสียหลายปีดูปากประตูทำแล้วกูนี่เห็นแต่ขี้ข้างเข้า พวกตายแล้วพวกไม่ได้เข้าออก ยาเข้าออกแล้วปิดเม็ด ขึ้นเน็ตเข้า เมื่อครั้งนั้นแหละเกิดตนามัวและอยากจะมีพวกที่เบาๆโอ้นึกถึงคราวพวกยัง ไม่ครั้งแรง กันตกเป็นเหลวแม่ไม้วานเนรอนกายจี เกิดตนาแล้วตาปีโทษยิ่งเออกดแค่มีกูแกง คันเวลาหนาวขึ้นมาตอนดึกแล้วก็นึกระแวงอ้อยหน้าแข็งแล้วตั้งพัก หักไม่ลง แต่กลองกลึกนึกได้ จะขอเป็นแม่ไม้จนแก่ แต่กลองกลึกนึกได้ยอมเป็นแม่ไม้และจนแก่ นึกถึงเพ่นแค่ แม่ก็มีจิตคิดประสงค์ ใหญ่ขึ้นแล้วแลกรวดดูเราก็รู้สวดทรง ข้าวลือทรง ว่าลูกของแม่เป็นแค่สวยงาม เป็นแค่ลูกสาวฉัน ทำบุญ หรือกินอาหารรสชาติอร่อยอร่อยยังไงก็ไม่รู้ ไม่มีผู้หญิงหรือไม่มีลูกสาวใครที่ให้เหมือนกับลูกสาวของวาสัน เดี๋ยวนี้หนุ่มเต็มสาวขึ้นมาแล้วเราจำเป็นจะต้องปลูกฝังลูก ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของยักษ์น่ะผู้หญิงจะต้องไปขอผู้ชาย และการที่จะเดินทางไปขอผู้ชายนั้นไม่ตกไม่ต้องตกลงกับลูกสาว ถือว่าเราเป็นแม่ผู้ปกครองลูกจะต้องอยู่ในอารักขา แล้วแต่แม่จะยกขันหมากรากไม้ไปขอผู้ชายที่ใด และประเพณีนิยม ของพวกยักษ์น่ะลูกพี่ลูกน้องแต่งงานด้วยกัน ฉะนั้นวันนี้จะเดินทางไปยังพระนคร เขตกำแพงเหนือ เมืองของพระเชษฐาเมืองของธานี เขตกำแพงใต้ เมื่อคิดแล้วกุบกับวันได้รับกันมาก ดับแล้วจากธานินบุกเข้ามาที่ป่าน้ำ ออกจากเตวังเวียงเสียงโครมโครมครามครามพอใบซ้ำถึงไป ในสิ่งข้าม